มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
ขอแสดงความยินดีกับชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและ ชาวมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยเนี่ยก้าวเข้าสู่ปีที่ 24 เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว การที่จะประเมินว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนก็คงขึ้นอยู่กับประชาคม ทั้งในและนอกมหาวิทยาลัยคนทั่วประเทศที่จะประเมินนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกรรมการสภามหาลัยมานานถ้าจะบอกว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวจะหาว่าเข้าข้างกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยปีหน้าปีที่ 24 ที่เริ่มเนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเริ่มต้นค่อนข้างดีก็คือว่า ศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ซึ่งชะงักอยู่เนี่ย คาดว่าประมาณเดือนกรกฎาคมเนี่ยน่าจะได้ผู้รับเหมารายใหม่ ก้าวต่อไป ที่จะได้ศูนย์แพทย์เราอาจจะช้าไปนิดนึงแต่ได้แน่นอนนะคะมีมติ กันเรียบร้อยมีแผนทางที่จะเดินไปเรียบร้อยว่าเดือนไหนอะไรเพราะฉะนั้นภายในกรกฎาน่าจะได้ผู้รับเหมาคนใหม่นะคะแล้วก็จะได้อธิการบดีคนใหม่อธิการบดีเนี่ยพวกวลัยลักษณ์เองชาววลัยลักษณ์เองนี่จะคาดหวังค่อนข้างสูงว่าจะอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนที่ เก่งๆเนี่ยมาสมัครมากนักเนื่องจากว่า เขารู้สึกมันอยู่ไกลอยู่ห่างบ้านห่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นชาวชุมชนวลัยลักษณ์เองเนี่ยคงต้องช่วยกันหาและไปขอร้องคนที่เราเห็นว่าน่าจะมาทำให้วลัยลักษณ์ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าด้วยดีเนี่ยอันนี้ก็ในฐานะเป็นกรรมการสรรหาเราก็จะต้องไปรับฟังประชาคมนะคะเลยอยากเชิญชวนทุกคนว่าช่วยกันคือปกติเราจะบอกว่าคนนั้นทำไมไม่ทำอย่างนั้นคนนี้ทำไมไม่ทำอย่างนี้ตอนนี้เราต้องเป็นชุมชนที่ช่วยกันบอกว่า เราอยากได้อธิการเก่งๆดีๆช่วยกันหาสักทีแล้วก็ช่วยกันให้ความเห็นว่าคนนี้แสดงวิสัยทัศน์เราดีหรือไม่ดียังไงนะคะคืออยากให้ปีที่ 24 เป็นปีที่ทุกคนคิดว่ามหาวิทยาลัยนี้เป็นของเรามหาวิทยาลัยนี้เป็นของชาวนครศรีธรรมราชนะคะไม่โทษคนนั้นโทษคนนี้สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปต่อไปนี้คือก้าวเดินที่มั่นคงที่ทุกคนร่วมกันค่ะ